รายการ Homemade บ้านตามใจหลังที่ 2 มาเคาะประตูเยี่ยมเฉยภาคภูมิ ยุทธนานุกร หรือนานุ ช่างไม้นักออกแบบผู้ก่อตั้ง Grains and Grams บ้านของเฉยออกจะแปลกสักหน่อย เพราะอยู่บนตึกเก่า 7 ชั้น ที่ชั้นล่างสุดเป็นสตูดิโอทำงานไม้ ส่วนด้านบนเป็นห้องทำงานออกแบบและส่วนอยู่อาศัย คนอื่นอาจจะเปลี่ยนบ้านเป็นออฟฟิศ แต่เฉยเปลี่ยนออฟฟิศให้กลายเป็นบ้านที่เขาอยากอยู่กับตึกเก่า และได้ใช้ชีวิตอย่างลื่นไหลในทุกวัน บ้านแนวตั้งหลังนี้จะเป็นอย่างไร ตามมาดูเลยค่ะ
ถ้าจุดเริ่มต้นเลยคือผมมองเรื่อง flow เนี่ยแหละครับ การใช้ชีวิตมันจะไหลไปทางไหน แล้วก็พื้นที่ที่คนเราสามารถไหลไปได้ แล้วก็ใช้ชีวิตกับมัน ผมก็เดินเล่นอยู่หลายรอบนะตอนตึกมันยังไม่ได้ทำเสร็จแล้วก็พยายามจะจินตนาการว่าเฮ้ยเนี่ยตรงนี้ใช้ชีวิตอย่างนี้ แล้วก็มีท่าทางด้วย ผมก็ยืนเป็นบ้าของผมเองอะแบบเนี่ยตรงนี้เป็นครัวอะไรเงี้ยแล้วมันน่าจะอยู่ตรงนี้เหมือนกับแบบว่า action ทางร่างกาย มันก็จะบอกผมว่าเนี่ยมันสะดวกดีอันนี้มันสะดวกนี่น่าอยู่นี่น่าอยู่นี้ คือเอาตัวเองเข้าไปใส่ใน space ก่อน แล้วก็ดูว่าเราอะอยู่ใน space ยังไง
อาคารถูกทิ้งไว้ไม่ได้ใช้งานนานกว่า 30 ปี ช่วงแรกเฉยเลยเปลี่ยนข้างล่างสุดเป็นสตูดิโอทำงานไม้ แบ่งบางชั้นเป็นออฟฟิศของเขา และบางชั้นเป็นออฟฟิศให้เช่า ถัดมาเป็นครัวและห้องนั่งเล่น ชั้นบนสุดเป็นห้องนอน ที่ทำให้มีความเป็นบ้านมากขึ้นคือระเบียง ไว้รับแสง ลม และปลูกต้นไม้ บางวันก็กลายเป็นพื้นที่เล่นสนุกของลูกสาว
space ตรงนี้จริงๆมันก็อาจจะเป็นไฮไลท์ของบ้านผมก็ได้เพราะว่าผมคิดว่าการที่ทำอาคารพาณิชย์หรืออาคารออฟฟิศให้เป็นบ้านน่ะ ถ้าขึ้นมาโดยไม่ทำตรงนี้มันก็เหมือนขึ้นมาแล้วเป็นบ้านที่มันอับๆพอมันมีสวนพอมันมีอากาศถ่ายเทพอมันมีฝนตกลงมาตรงนี้ถึงเราอยู่ชั้น6ก็เหมือนกับอยู่แบบชั้น1เพราะมันมีมิติเรื่องอยู่ข้างนอก สิ่งนี้ก็ทุบด้วยแล้วก็เอาอิฐช่องลมมาใส่ถ้าเดินอยู่ข้างในบ้านก็จะเห็นว่าเป็น layer นะกรองแสงมันก็จะมีหน้าต่างอีกชั้นหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือบังสายตานิดหน่อยกว่าจะไปถึงตัวบ้านก็จะมีอยู่2ชั้นอะไรเงี้ย
แต่ละโซนเฉยเลือกใช้ของที่มีอยู่แล้วมาออกแบบใหม่ อย่างห้องทำงาน เขาเอาเหล็กดัดที่เหลือจากโรงงานมาทำฉากกั้น ส่วนหน้าต่างไม้ ประตูไม้ ก็เอามาใช้กั้นแทนผนัง เราว่าเป็นไอเดียการออกแบบที่ช่วยให้บ้านดูดี โดยไม่ต้องทำอะไรมาก แล้วก็ยังซ่อนวิธีคิดแบบดีไซเนอร์และช่างฝีมือ รวมกันไว้อย่างลึกซึ้ง เช่นเดียวกับงานระบบเมื่อรื้อฝ้าออกเพื่อให้เพดานสูงขึ้น ก็ต้องยอมเห็นท่อแอร์ ซึ่งเขาตั้งใจทิ้งไว้อย่างนั้น กลายเป็นสิ่งที่บอกว่าเราอยู่ร่วมกับของเก่าบางอย่างได้
งานไม้ทั้งหมดที่เห็นในบ้านนี่คือเป็นพี่เฉยทำเองหมด
ส่วนมากก็ผมเองก็อาจจะมีคนมาช่วยหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งโต๊ะนี้ทำเองแน่นอน
ตัวนี้ก็ทำเองแน่นอนครับมันเป็น top ไม้มะม่วง
โอ้อันนี้คือต้นมะม่วง
ไม้อบ มะม่วงอกล่องครับใช่ผมชอบ พวก detail ธรรมชาติคืออยากจะเก็บเอาไว้บางคนเขาก็จะตัดพวกนี้ออกไปเลย ผมชอบให้มันมีก็แบบว่าให้มันเตือนเราหน่อยว่าเนี่ยธรรมชาติ ครับผม ปกติถ้าเจอชิ้นไม้อะไรเนี่ยผมจะ ซื้อมาเก็บไว้ก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็เดินผ่านเข้าไปทุกวันทุกวันสักวันหนึ่งจะรู้แล้วว่าจะทำอะไรกัน อย่างอันนี้เป็นชิ้นแรกๆที่ทำครับผมรู้สึกว่าเอ้ยอยากได้เห็นไม้ท่อนนี้ผ่าครึ่งมันแล้วก็ทำให้สเปซระหว่างนั้นนะเป็นที่วางของผิวผมก็เก็บเอาไว้หมดเลยเหมือนร่องรอยทางกาลเวลาที่แบบ คนก็ไม่สามารถ จะทำขึ้นมาใหม่ได้อะไรเงี้ยฮะ
ไม่เฉพาะของเก่าเป็นชิ้นๆที่เฉยนำมาใช้ทำบ้าน ไม้วัสดุที่เห็นได้มากที่สุดในบ้านหลังนี้ มีทั้งไม้เก่าที่เขาเก็บไว้ และเป็นของใหม่ผสมเข้ามา เฉยหยิบมาทำเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่ง เช่น เคาน์เตอร์บาร์ ชั้นวางหนังสือที่ขนานไปกับผนัง เว้นช่องสู่ห้องนั่งเล่น ประตูโบราณ ที่เตือนให้ต้องก้มก่อนเข้า รวมถึงโซนครัวทั้งหมด นับเป็นการใช้ไม้เก่ามาเล่าใหม่อย่างมีคุณค่า
อย่างที่เห็นมันก็จะมีเว้นระยะนิดนึงซึ่งตรงนี้มันเป็นทางเข้าประตูมันก็น่ารักดี ไม้ก็เป็นไม้พื้น บ้านคนบ้างวัดบ้างอะไรเงี้ยมีความมันเพราะว่าคนเขาเดินผ่านมาเป็นเวลาหลายสิบปี อันนี้ก็ผสมกันระหว่างไม้เก่ากับไม้ใหม่อย่างโครงก็เป็นไม้เต็งเก่าอะไรเงี้ยฮะขึ้นรูปง่ายๆครับไม่ได้เข้าไม้อะไรมากคือพอมันเริ่มบ้านเริ่มจะเสร็จแล้วเริ่มใจร้อนก็จะ ปืนตะปูอะไรเงี้ยก็จะเริ่มใช้ครับ อันนี้ก็มีทำไฟซ่อนไว้ด้วยเหมือนพอแบ่งสเปซตรงนี้ก็น่าจะให้ไฟเขาหน่อยอะไรเงี้ยครับผมว่า
แต่ก็ไม่ได้มีแค่อะไรเก่าๆเท่านั้น บางอย่างก็เป็นของใหม่ หรือจับมาเปลี่ยนฟังก์ชัน ไปจนถึงการจัดวางใหม่ อย่างเคาน์เตอร์ครัวที่ใช้เสาเข็มแทน เคาน์เตอร์บาร์ที่ใช้วิธีเรียงสันอิฐแบบสับหว่าง หน้าบานตู้ที่ใช้กระจกฝ้า เขาบอกว่าชอบใจใน texture ของมัน
ถ้าก่อละเอียดทั่วไปมันก็จะเรียบๆแบนๆใช่ไหมฮะอันนี้ผมอยากได้ texture อยากได้มิตินิดนึงผู้รับเหมาเขาก็บอกให้ใช้นี่สิเอาเสาเข็มมาตัด <laughs> ไอเดียดี งั้นมาเจอกันหน่อย ใช่ก็ได้กระจกลอนข้างบนมาช่วยด้วยครับผม
เราไปชอบอะไรในความเส้นสายของมันนะ
นั่นน่ะสิฮะมันก็พูดยากเนาะช่วงโควิดผมไปเดินทะเลบ่อยๆผมชอบเก็บเปลือกหอยมาดูมันมีความลอนๆผมรู้สึกว่ามัน อะไรบางอย่างซึ่งผมยังบอกไม่ถูกแต่ว่าถ้ารอบตัวเรามันเหมือนมี texture ที่เป็นลอนเป็นอะไรพวกนี้อยู่ มันก็อยู่ <laughs> แถวนี้
มันอยู่กับเราแล้วเราก็อยากอยู่กับมันอะไรอย่างเงี้ย
อยู่แถวนี้ ใช่ครับใช่
นอกจากความลื่นไหลต่อการใช้ชีวิตที่ว่า เขายังออกแบบความโฟลว์ให้กับพื้นที่ด้วย และแน่นอนที่ครัวต้องใหญ่ขนาดนี้ เพราะเฉยและภรรยาชอบทำอาหาร เป็นอีกความชอบที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ก่อนมีบ้าน
ผมคิดว่าถ้ามองห้องนี้รอบๆแบบมันจะรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยมีพรมแดน สมมุติว่าถ้าผมต้องปิดประตูเพื่อเปิดแอร์เนี่ยก็จะเว้นไว้เป็นที่กระจกก็คือมองผ่านได้ บาร์ก็ถึงแม้จะมีอะไรมากั้นแต่ว่ามันก็ยังเปิดเข้าหากันอยู่อะไรเงี้ยครับคือถ้าสมมติอันนี้เป็นแขกมีคนทำอาหารมันก็ยังเปิดที่ให้มัน มองเห็นกันเจอกันได้เสิร์ฟน้ำผ่านบาร์เสิร์ฟอาหารผ่านเคาน์เตอร์ อะไรเงี้ยครับ
นี่คือบ้านตามใจของคนที่อยากอยู่กับสิ่งที่มี ที่ชอบ และที่เหมาะกับตัวเอง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นของเก่าทั้งนั้น แต่ก็ทำให้อยู่รวมกับของใหม่ๆ ทั้งที่ซื้อมาหรือพลิกแพลงออกแบบลงมือทำเอง รวมถึงออกแบบการใช้งานที่พอเหมาะพอดีกับทุกคน โดยไม่ยึดติดกับสไตล์ จนได้อยู่แบบที่อยากอยู่ทุกตารางเมตร
บ้านที่เราอยู่จริงๆมันก็ต้องมีวันสักวันหนึ่งที่เราอารมณ์ไม่ดีใช่ไหมไม่ว่าจะรอบล้อมตัวเองไว้ในของที่เราชอบขนาดไหนมันก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่เราอารมณ์ไม่ดีสักวันหนึ่งที่เราไม่ happy ก่อนมาอยู่ตรงนี้ผมเคยอยู่ห้อง50ตารางเมตรของหลายๆอย่างเนี่ยอยู่ในกล่องเพราะไม่มีพื้นที่ให้เขา พอย้ายมาอยู่ก็ได้เฉิดฉายชีวิตผมก็ได้เฉิดฉายไปด้วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังใหม่อยู่นะผมก็ย้ายมาอยู่นี่แค่2เดือนก็ยังต้องดูกันต่อไปว่ายังไงต่อบ้านก็คือบ้านถึงมันจะเสร็จก็ต้องมีเรื่องให้ซ่อมอยู่ดีผมว่า